ดีครับ สบายดี อ๋อ เป็นคน
คนลาว
อ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่อหมู
มีแฟนยังครับ
โสด
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้อ่าขายออนไลน์
ขายอะไรครับ
อ่าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นคุณ
อ๋อ แม่ค้าออนไลน์นั่นเอง
อ่าอันนี้มามาเที่ยว
อืม
แม่แล้วก็กลับไปลาวไปเวียงจันทน์
อ๋อ มากี่วันจ๊ะ
ประมาณสี่ห้ามื้อ
ห้าวันห้าวันใช้เงินเท่าไหร่
แพลนไว้ว่าประมาณสองหมื่นแต่ว่าก็น่าจะเกิน
แล้วตอนนี้ผ่านมากี่วันแล้ว
สองมื้อ
สองวันใช้เงินเท่าไหร่ครับ
หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ชอบอะไรในเมืองไทยมากที่สุด
ชอบอาหารไทยนะแบบอร่อยชอบกินอันเนี้ยอะไรนะไส้กรอกอีสานมันกินง่ายดีอ่ะแล้วมันก็ชอบกินผัก
อืม ไส้กรอกอีสานเนี่ยที่ลาวมีไหม
มันมีไส้กรอกแต่มันไม่เหมือนกันอ่ะ
ทริปที่แพลนมา